นี่คือเสียงของอภิมหาเศรษฐีระดับพันล้าน เป็นเสียงขอบคุณที่จะกล่าวกับจักรวาล เศรษฐีใหม่อย่างฉันมีความสุขมากมาย ความสุขที่ฉันมีเงินทองมากมาย จักรวาลขอบคุณมากที่คุณ ทำให้ฉันได้เชื่อมต่อกับคุณ ให้เป็นคนที่มีความมั่งคั่ง ดึงดูดความร่ำรวย เงินทองไหลเข้ามา ไม่เคยหมด ไหลเข้ามาหลายทาง เงินทองของฉันมากมายจักรวาลเงินทองของฉันสามารถใช้ซื้อความสุขให้กับตัวเอง เงินทองของฉันสามารถช่วยเหลือผู้คนที่ด้อยโอกาสเด็กและคนชราที่ฉันอยากจะทำ ฉันเป็นแสงสว่างของโลก จักรวาลขอบคุณมากที่คุณเลือกฉันในการที่จะเชื่อมต่อกับผู้คนมากมายให้มีสันติสุขให้กับโลก ความมั่งคั่งร่ำรวยที่ฉันมีทำให้พ่อแม่ของฉันมีชีวิตเป็นอยู่ที่สุดยอด ทำให้ครอบครัวของฉันมีบ้านหลังใหญ่ มีความสุขด้วยกัน ครอบครัวเรามีสันติสุขมีความสุขมากมาย จักรวาลขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่คุณให้เค้กก้อนโตก้อนนี้กับฉัน เศรษฐีใหม่อย่างฉันสัญญาว่าฉันจะใช้เงินที่ฉันได้รับจากจักรวาลไปในทางที่ดี จักรวาลให้ฉันมากมายเงินที่เข้ามาในชีวิตของฉันไม่เคยหยุด เงินเข้ามาหลายทาง ฉันไม่ต้องทำงานฉันก็มีเงิน นี่คือชีวิตของอภิมหาเศรษฐีพันล้าน เย้ นี่คือเสียงของอภิมหาเศรษฐีระดับพันล้าน เป็นเสียงขอบคุณที่จะกล่าวกับจักรวาล เศรษฐีใหม่อย่างฉันมีความสุขมากมาย ความสุขที่ฉันมีเงินทองมากมาย จักรวาลขอบคุณมากที่คุณ ทำให้ฉันได้เชื่อมต่อกับคุณ ให้เป็นคนที่มีความมั่งคั่ง ดึงดูดความร่ำรวย เงินทองไหลเข้ามา ไม่เคยหมด ไหลเข้ามาหลายทาง เงินทองของฉันมากมายจักรวาลเงินทองของฉันสามารถใช้ซื้อความสุขให้กับตัวเอง เงินทองของฉันสามารถช่วยเหลือผู้คนที่ด้อยโอกาสเด็กและคนชราที่ฉันอยากจะทำ ฉันเป็นแสงสว่างของโลก จักรวาลขอบคุณมากที่คุณเลือกฉันในการที่จะเชื่อมต่อกับผู้คนมากมายให้มีสันติสุขให้กับโลก ความมั่งคั่งร่ำรวยที่ฉันมีทำให้พ่อแม่ของฉันมีชีวิตเป็นอยู่ที่สุดยอด ทำให้ครอบครัวของฉันมีบ้านหลังใหญ่ มีความสุขด้วยกัน ครอบครัวเรามีสันติสุขมีความสุขมากมาย จักรวาลขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่คุณให้เค้กก้อนโตก้อนนี้กับฉัน เศรษฐีใหม่อย่างฉันสัญญาว่าฉันจะใช้เงินที่ฉันได้รับจากจักรวาลไปในทางที่ดี จักรวาลให้ฉันมากมายเงินที่เข้ามาในชีวิตของฉันไม่เคยหยุด เงินเข้ามาหลายทาง ฉันไม่ต้องทำงานฉันก็มีเงิน นี่คือชีวิตของอภิมหาเศรษฐีพันล้านเย้
เย้
นี่คือเสียงของอภิมหาเศรษฐีระดับพันล้าน เป็นเสียงขอบคุณที่จะกล่าวกับจักรวาล เศรษฐีใหม่อย่างฉันมีความสุขมากมาย ความสุขที่ฉันมีเงินทองมากมาย จักรวาลขอบคุณมากที่คุณ ทำให้ฉันได้เชื่อมต่อกับคุณ ให้เป็นคนที่มีความมั่งคั่ง ดึงดูดความร่ำรวย เงินทองไหลเข้ามา ไม่เคยหมด ไหลเข้ามาหลายทาง เงินทองของฉันมากมายจักรวาล เงินทองของฉันสามารถใช้ซื้อความสุขให้กับตัวเอง เงินทองของฉันสามารถช่วยเหลือผู้คนที่ด้อยโอกาส เด็กและคนชราที่ฉันอยากจะทำ ฉันเป็นแสงสว่างของโลก จักรวาลขอบคุณมากที่คุณเลือกฉันในการที่จะเชื่อมต่อกับผู้คนมากมายให้มีสันติสุขให้กับโลก ความมั่งคั่งร่ำรวยที่ฉันมีทำให้พ่อแม่ของฉันมีชีวิตเป็นอยู่ที่สุดยอด ทำให้ครอบครัวของฉันมีบ้านหลังใหญ่ มีความสุขด้วยกัน ครอบครัวเรามีสันติสุขมีความสุขมากมาย จักรวาลขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่คุณให้เค้กก้อนโตก้อนนี้กับฉัน เศรษฐีใหม่อย่างฉันสัญญาว่าฉันจะใช้เงินที่ฉันได้รับจากจักรวาลไปในทางที่ดี จักรวาลให้ฉันมากมาย เงินที่เข้ามาในชีวิตของฉันไม่เคยหยุด เงินเข้ามาหลายทาง ฉันไม่ต้องทำงานฉันก็มีเงิน นี่คือชีวิตของอภิมหาเศรษฐีพันล้าน เย้ นี่คือเสียงของอภิมหาเศรษฐีระดับพันล้าน เป็นเสียงขอบคุณที่จะกล่าวกับจักรวาล เศรษฐีใหม่อย่างฉันมีความสุขมากมาย ความสุขที่ฉันมีเงินทองมากมาย จักรวาลขอบคุณมากที่คุณ ทำให้ฉันได้เชื่อมต่อกับคุณ ให้เป็นคนที่มีความมั่งคั่ง ดึงดูดความร่ำรวย เงินทองไหลเข้ามา ไม่เคยหมด ไหลเข้ามาหลายทาง เงินทองของฉันมากมายจักรวาล เงินทองของฉันสามารถใช้ซื้อความสุขให้กับตัวเอง เงินทองของฉันสามารถช่วยเหลือผู้คนที่ด้อยโอกาส เด็กและคนชราที่ฉันอยากจะทำ ฉันเป็นแสงสว่างของโลก จักรวาลขอบคุณมากที่คุณเลือกฉันในการที่จะเชื่อมต่อกับผู้คนมากมายให้มีสันติสุขให้กับโลก ความมั่งคั่งร่ำรวยที่ฉันมีทำให้พ่อแม่ของฉันมีชีวิตเป็นอยู่ที่สุดยอด ทำให้ครอบครัวของฉันมีบ้านหลังใหญ่ มีความสุขด้วยกัน ครอบครัวเรามีสันติสุขมีความสุขมากมาย จักรวาลขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่คุณให้เค้กก้อนโตก้อนนี้กับฉัน เศรษฐีใหม่อย่างฉันสัญญาว่าฉันจะใช้เงินที่ฉันได้รับจากจักรวาลไปในทางที่ดี จักรวาลให้ฉันมากมาย เงินที่เข้ามาในชีวิตของฉันไม่เคยหยุด เงินเข้ามาหลายทาง ฉันไม่ต้องทำงานฉันก็มีเงิน นี่คือชีวิตของอภิมหาเศรษฐีพันล้านเย้
เย้
นี่คือเสียงของอภิมหาเศรษฐีระดับพันล้าน เป็นเสียงขอบคุณที่จะกล่าวกับจักรวาล เศรษฐีใหม่อย่างฉันมีความสุขมากมาย ความสุขที่ฉันมีเงินทองมากมาย จักรวาลขอบคุณมากที่คุณ ทำให้ฉันได้เชื่อมต่อกับคุณ ให้เป็นคนที่มีความมั่งคั่ง ดึงดูดความร่ำรวย เงินทองไหลเข้ามา ไม่เคยหมด ไหลเข้ามาหลายทาง เงินทองของฉันมากมายจักรวาล เงินทองของฉันสามารถใช้ซื้อความสุขให้กับตัวเอง เงินทองของฉันสามารถช่วยเหลือผู้คนที่ด้อยโอกาส เด็กและคนชราที่ฉันอยากจะทำ ฉันเป็นแสงสว่างของโลก จักรวาลขอบคุณมากที่คุณเลือกฉันในการที่จะเชื่อมต่อกับผู้คนมากมายให้มีสันติสุขให้กับโลก ความมั่งคั่งร่ำรวยที่ฉันมีทำให้พ่อแม่ของฉันมีชีวิตเป็นอยู่ที่สุดยอด ทำให้ครอบครัวของฉันมีบ้านหลังใหญ่ มีความสุขด้วยกัน ครอบครัวเรามีสันติสุขมีความสุขมากมาย จักรวาลขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่คุณให้เค้กก้อนโตก้อนนี้กับฉัน เศรษฐีใหม่อย่างฉันสัญญาว่าฉันจะใช้เงินที่ฉันได้รับจากจักรวาลไปในทางที่ดี จักรวาลให้ฉันมากมาย เงินที่เข้ามาในชีวิตของฉันไม่เคยหยุด เงินเข้ามาหลายทาง ฉันไม่ต้องทำงานฉันก็มีเงิน นี่คือชีวิตของอภิมหาเศรษฐีพันล้าน เย้ นี่คือเสียงของอภิมหาเศรษฐีระดับพันล้าน เป็นเสียงขอบคุณที่จะกล่าวกับจักรวาล เศรษฐีใหม่อย่างฉันมีความสุขมากมาย ความสุขที่ฉันมีเงินทองมากมาย จักรวาลขอบคุณมากที่คุณ ทำให้ฉันได้เชื่อมต่อกับคุณ ให้เป็นคนที่มีความมั่งคั่ง ดึงดูดความร่ำรวย เงินทองไหลเข้ามา ไม่เคยหมด ไหลเข้ามาหลายทาง เงินทองของฉันมากมายจักรวาล เงินทองของฉันสามารถใช้ซื้อความสุขให้กับตัวเอง เงินทองของฉันสามารถช่วยเหลือผู้คนที่ด้อยโอกาส เด็กและคนชราที่ฉันอยากจะทำ ฉันเป็นแสงสว่างของโลก จักรวาลขอบคุณมากที่คุณเลือกฉันในการที่จะเชื่อมต่อกับผู้คนมากมายให้มีสันติสุขให้กับโลก ความมั่งคั่งร่ำรวยที่ฉันมีทำให้พ่อแม่ของฉันมีชีวิตเป็นอยู่ที่สุดยอด ทำให้ครอบครัวของฉันมีบ้านหลังใหญ่ มีความสุขด้วยกัน ครอบครัวเรามีสันติสุขมีความสุขมากมาย จักรวาลขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่คุณให้เค้กก้อนโตก้อนนี้กับฉัน เศรษฐีใหม่อย่างฉันสัญญาว่าฉันจะใช้เงินที่ฉันได้รับจากจักรวาลไปในทางที่ดี จักรวาลให้ฉันมากมาย เงินที่เข้ามาในชีวิตของฉันไม่เคยหยุด เงินเข้ามาหลายทาง ฉันไม่ต้องทำงานฉันก็มีเงิน นี่คือชีวิตของอภิมหาเศรษฐีพันล้านเย้
เย้
นี่คือเสียงของอภิมหาเศรษฐีระดับพันล้าน เป็นเสียงขอบคุณที่จะกล่าวกับจักรวาล เศรษฐีใหม่อย่างฉันมีความสุขมากมาย ความสุขที่ฉันมีเงินทองมากมาย จักรวาลขอบคุณมากที่คุณ ทำให้ฉันได้เชื่อมต่อกับคุณ ให้เป็นคนที่มีความมั่งคั่ง ดึงดูดความร่ำรวย เงินทองไหลเข้ามา ไม่เคยหมด ไหลเข้ามาหลายทาง เงินทองของฉันมากมายจักรวาล เงินทองของฉันสามารถใช้ซื้อความสุขให้กับตัวเอง เงินทองของฉันสามารถช่วยเหลือผู้คนที่ด้อยโอกาส เด็กและคนชราที่ฉันอยากจะทำ ฉันเป็นแสงสว่างของโลก จักรวาลขอบคุณมากที่คุณเลือกฉันในการที่จะเชื่อมต่อกับผู้คนมากมายให้มีสันติสุขให้กับโลก ความมั่งคั่งร่ำรวยที่ฉันมีทำให้พ่อแม่ของฉันมีชีวิตเป็นอยู่ที่สุดยอด ทำให้ครอบครัวของฉันมีบ้านหลังใหญ่ มีความสุขด้วยกัน ครอบครัวเรามีสันติสุขมีความสุขมากมาย จักรวาลขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่คุณให้เค้กก้อนโตก้อนนี้กับฉัน เศรษฐีใหม่อย่างฉันสัญญาว่าฉันจะใช้เงินที่ฉันได้รับจากจักรวาลไปในทางที่ดี จักรวาลให้ฉันมากมาย เงินที่เข้ามาในชีวิตของฉันไม่เคยหยุด เงินเข้ามาหลายทาง ฉันไม่ต้องทำงานฉันก็มีเงิน นี่คือชีวิตของอภิมหาเศรษฐีพันล้าน เย้ นี่คือเสียงของอภิมหาเศรษฐีระดับพันล้าน เป็นเสียงขอบคุณที่จะกล่าวกับจักรวาล เศรษฐีใหม่อย่างฉันมีความสุขมากมาย ความสุขที่ฉันมีเงินทองมากมาย จักรวาลขอบคุณมากที่คุณ ทำให้ฉันได้เชื่อมต่อกับคุณ ให้เป็นคนที่มีความมั่งคั่ง ดึงดูดความร่ำรวย เงินทองไหลเข้ามา ไม่เคยหมด ไหลเข้ามาหลายทาง เงินทองของฉันมากมายจักรวาล เงินทองของฉันสามารถใช้ซื้อความสุขให้กับตัวเอง เงินทองของฉันสามารถช่วยเหลือผู้คนที่ด้อยโอกาส เด็กและคนชราที่ฉันอยากจะทำ ฉันเป็นแสงสว่างของโลก จักรวาลขอบคุณมากที่คุณเลือกฉันในการที่จะเชื่อมต่อกับผู้คนมากมายให้มีสันติสุขให้กับโลก ความมั่งคั่งร่ำรวยที่ฉันมีทำให้พ่อแม่ของฉันมีชีวิตเป็นอยู่ที่สุดยอด ทำให้ครอบครัวของฉันมีบ้านหลังใหญ่ มีความสุขด้วยกัน ครอบครัวเรามีสันติสุขมีความสุขมากมาย จักรวาลขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่คุณให้เค้กก้อนโตก้อนนี้กับฉัน เศรษฐีใหม่อย่างฉันสัญญาว่าฉันจะใช้เงินที่ฉันได้รับจากจักรวาลไปในทางที่ดี จักรวาลให้ฉันมากมาย เงินที่เข้ามาในชีวิตของฉันไม่เคยหยุด เงินเข้ามาหลายทาง ฉันไม่ต้องทำงานฉันก็มีเงิน นี่คือชีวิตของอภิมหาเศรษฐีพันล้าน
เย้
นี่คือเสียงของอภิมหาเศรษฐีระดับพันล้าน เป็นเสียงขอบคุณที่จะกล่าวกับจักรวาล เศรษฐีใหม่อย่างฉันมีความสุขมากมาย ความสุขที่ฉันมีเงินทองมากมาย จักรวาลขอบคุณมากที่คุณ ทำให้ฉันได้เชื่อมต่อกับคุณ ให้เป็นคนที่มีความมั่งคั่ง ดึงดูดความร่ำรวย เงินทองไหลเข้ามา ไม่เคยหมด ไหลเข้ามาหลายทาง เงินทองของฉันมากมายจักรวาล เงินทองของฉันสามารถใช้ซื้อความสุขให้กับตัวเอง เงินทองของฉันสามารถช่วยเหลือผู้คนที่ด้อยโอกาส เด็กและคนชราที่ฉันอยากจะทำ ฉันเป็นแสงสว่างของโลก จักรวาลขอบคุณมากที่คุณเลือกฉันในการที่จะเชื่อมต่อกับผู้คนมากมายให้มีสันติสุขให้กับโลก ความมั่งคั่งร่ำรวยที่ฉันมีทำให้พ่อแม่ของฉันมีชีวิตเป็นอยู่ที่สุดยอด ทำให้ครอบครัวของฉันมีบ้านหลังใหญ่ มีความสุขด้วยกัน ครอบครัวเรามีสันติสุขมีความสุขมากมาย จักรวาลขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่คุณให้เค้กก้อนโตก้อนนี้กับฉัน เศรษฐีใหม่อย่างฉันสัญญาว่าฉันจะใช้เงินที่ฉันได้รับจากจักรวาลไปในทางที่ดี จักรวาลให้ฉันมากมายเงินที่เข้ามาในชีวิตของฉันไม่เคยหยุด เงินเข้ามาหลายทาง ฉันไม่ต้องทำงานฉันก็มีเงิน นี่คือชีวิตของอภิมหาเศรษฐีพันล้าน เย้ นี่คือเสียงของอภิมหาเศรษฐีระดับพันล้าน เป็นเสียงขอบคุณที่จะกล่าวกับจักรวาล เศรษฐีใหม่อย่างฉันมีความสุขมากมาย ความสุขที่ฉันมีเงินทองมากมาย จักรวาลขอบคุณมากที่คุณ ทำให้ฉันได้เชื่อมต่อกับคุณ ให้เป็นคนที่มีความมั่งคั่ง ดึงดูดความร่ำรวย เงินทองไหลเข้ามา ไม่เคยหมด ไหลเข้ามาหลายทาง เงินทองของฉันมากมายจักรวาล เงินทองของฉันสามารถใช้ซื้อความสุขให้กับตัวเอง เงินทองของฉันสามารถช่วยเหลือผู้คนที่ด้อยโอกาส เด็กและคนชราที่ฉันอยากจะทำ ฉันเป็นแสงสว่างของโลก จักรวาลขอบคุณมากที่คุณเลือกฉันในการที่จะเชื่อมต่อกับผู้คนมากมายให้มีสันติสุขให้กับโลก ความมั่งคั่งร่ำรวยที่ฉันมีทำให้พ่อแม่ของฉันมีชีวิตเป็นอยู่ที่สุดยอด ทำให้ครอบครัวของฉันมีบ้านหลังใหญ่ มีความสุขด้วยกัน ครอบครัวเรามีสันติสุขมีความสุขมากมาย จักรวาลขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่คุณให้เค้กก้อนโตก้อนนี้กับฉัน เศรษฐีใหม่อย่างฉันสัญญาว่าฉันจะใช้เงินที่ฉันได้รับจากจักรวาลไปในทางที่ดี จักรวาลให้ฉันมากมายเงินที่เข้ามาในชีวิตของฉันไม่เคยหยุด เงินเข้ามาหลายทาง ฉันไม่ต้องทำงานฉันก็มีเงิน นี่คือชีวิตของอภิมหาเศรษฐีพันล้าน
เย้